อืม
ก็นี่ล่าสุ
คุณสุบรรณว่าไงครับ ครับ
ดนี่นายแพทย์เดเนียลเคอร์เทสผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยฉีดวัคซีนเบต้าเข็มแรก
ครับ
ที่ผลิตจากโรงงานในไทย
อืม
อืม
นะครับโดยนายแพทย์เกียรติภูมินะครับวงศ์จิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนฉีดให้
ครับ ครับอ่า
ก็คือเหมือนกับโปรโมทยืนยันว่ามาตรฐานได้
ครับอ่าฮะ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าผลิตทั้งหมดเหมือนที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่ใช่ผลิตทั้งหมดในไทยนะซึ่งเราบอกให้รัฐบาลต้องเคลียร์ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเละอีกนะ
เออ ใช่ เออ
แล้วจะมาบอกว่าสื่อไม่เข้าใจชาวบ้านไม่รู้เรื่องไม่ใช่เพราะเราไม่ได้พูดความจริงให้เขาฟังให้หมดไง
ครับ ครับ อืมอ่าฮะ
ประเด็นของผมเนี่ยผมคิดว่าวันนี้มันมีปัญหาอะไรเรื่องวัคซีนเรื่องการกระจายรัฐพูดออกมาให้หมด
ครับ
นะครับอย่าไปกังวลเรื่องจะไปกระทบทางนู้นกระทบทางนี้คือมองแต่มิติทางการเมืองแล้วก็ผมคิดว่าณวันนี้
อืม ครับ
ที่มันเข้ารกเข้าพงเนี่ยทั้งวัคซีนทั้งเรื่องของมาตรการเยียวยาอะไรเนี่ยเพราะว่า มันถูกมองในมิติการเมืองซะเป็นส่วนใหญ่ไง กลัวทีมนู้นจะได้ภาพพรรคนี้จะได้
ครับ อืม
หน้า
อืม
แล้วก็เวลากระทำอะไรเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กัน มันก็เลยกลายเป็นประเด็นการเมืองแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันมีผลกระทบกับประชาชนและก็เศรษฐกิจถ้าณวันนี้เราไม่ได้พูดความจริงกันนะ
อืม
โดยตัดมิติการเมืองออกไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะอยู่ในประเภทที่ประชาชนก็แย่
อืม
ประเทศมันก็อ่อนแอ เศรษฐกิจมันก็
ครับ
ล่มจมอ่ะประชาชนก็ยากจนผมคิดว่าณวันนี้มันต้องมาตั้งหลักกันดีๆใช่ไหมฮะแล้วไอ้ปัญหามันอยู่ตรงไหนค่อยๆคลี่ค่อยๆแกะกันออกมาไม่ต้องไปโทษใคร
อืม ครับ อืมอืม ครับ อือฮึ
นะครับนั่งหารือจะยังไงจะขอความร่วมมือ
อืม
กับในส่วนของการเมืองยังไงกับข้าราชการประจำยังไงกับประชาชนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไงเอาตอนเนี้ย
อือฮึ
ผมเอาแค่สบคเนี่ยกทมกับรัฐกับสบค
อืม
กับ
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยพูดได้เป็นภาษาเดียวกันก่อนได้ไหม
ครับอา
คืออย่าบอกว่าแต่ละ ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอำนาจ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็แต่ผมคิดว่ามีอำนาจจริงในการที่จะคิดนู่นคิดนี่
อืม
แต่ว่าก่อนจะประกาศอะไรเป็นทางการให้ไปนำไปสู่การปฏิบัติปรึกษาสบคใหญ่หน่อยได้ไหม
ครับ อือฮึ
สถานการณ์แบบนี้ควรจะเอายังไง
ครับ อา
ถ้าสบคใหญ่ซึ่งดูแลภาพรวมบอกเฮ้ยยังประกาศไม่ได้นะยังประกาศไม่ได้อย่าพึ่งเลยขอเอาไปหน่อย
ครับ อืม อืม
เขาก็จะได้เฮ้ยยังไม่เอานะไม่ใช่พอ
ครับ อา
ในส่วนของทางผู้ว่าประกาศไปแล้วสบคใหญ่ไม่เห็นด้วยสบคใหญ่บอกเฮ้ยหยุดก่อน
อืม
อันเนี้ยมันเป็นการอธิบายตัวตนชัดเจนเลยว่าคุณก็รวบอำนาจ
อืม ครับอือฮึ
ถ้าเขาคิดว่าคุณให้อำนาจเขาคิดไปแล้วเขาอะไรไปแล้วเขาคิดว่าเหมาะสมกับประชาชนในพื้นที่ของเขาในจังหวัดเขาก็ไม่ต้องไปเบรกเขาดิ
อืม อืม ครับ
มาหารือกันก่อนประกาศดีกว่าไหมไม่ใช่ไปตบหัวกันดีตอนเขาประกาศออกมาแล้ว
เออ ครับ
คือเราเข้าใจว่าอำนาจการกระจายอำนาจเป็นสิ่งที่ดีแต่ตอนนี้เป็นภาพรวมที่ต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคุยกันก่อนได้ไหม
อือฮึ อือฮึ อืม
คุยกันก่อนแล้วค่อยออกมาแถลงได้ไหม
อะฮะ ครับ
เนี่ยเอาอย่างเรื่องกทมเนี่ยเรื่องของผ่อนผันสบคใหญ่บอกไม่ได้
อืม อะฮะ อืม
ถ้าผมเป็นกทมบอกเอ้า แล้วที่สบคเล็กสบคใหญ่บอกว่าสบคเล็ก
พูดเล็ก <chuckles>
มาเสนอมายังต้องผ่านสบคใหญ่เอ้า
อา
จะบอกว่าให้อำนาจกทมเล็กกทมขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยไหม
ครับขึ้น
กระทรวงมหาดไทยขึ้นกับรัฐบาลไหม
ขึ้น
อ้าว
ครับ
แล้วทำไมไม่คุยกันก่อนนะ
เออ <laughs> ครับ
พอประกาศมาสั่งชะลอพอมีปัญหาบอกเฮ้ยเราให้อำนาจผู้ว่า
นี่ เออเออ
ถ้าผมเป็นผู้ว่าบอกไม่ต้องมาให้ผมหรอกถ้าให้แบบนี้
ครับอืม
ใช่ไหมคือผม
ผมขออนุญาต
เออ
ประกาศไปแล้วผมใช้อำนาจไปแล้วมันตบผมหัวทิ่มเลยเนี่ยอ่ะอย่าง
ครับพี่ทวีว่า
องค์กรปกครอง
<chuckles>
ครับพี่ทวีว่าไงฮะ
ครับ
พอพูดถึงกทมนะผมเห็นด้วยกับคุณสุปันนะ
อะฮะ
คือให้อำนาจไปแล้วนะ
อะฮะ
แต่เมื่อประกอบอำนาจทำไมบุรีรัมย์
เออ
พยศหลายครั้งสบคไม่เคยตำหนิ
<laughs>
จำได้ไหมครับ
ครับ
เราเคยมีการจะตั้ง
ครับ
ให้พำนัก14 วันอะ state quarantine
นะ
อะฮะ
นะฮะ
อะฮะ
เพื่อที่จะตอนที่มีกรณีแรงงานหรือผีน้อยจากเกาหลีมา
ครับ อืมๆ
แล้วทางบุรีรัมย์บอกไม่ต้อง เอากลับเข้าบ้านเลย
ครับ อะฮะเออ
ครั้งนั้นเนี่ย คนเข้าประเทศไม่ต้องถูกกักนะ
ครับอืม
ครับ
ฮะเพราะทางบุรีรัมย์ทั้งนั่นเขาบอกว่าเขาไม่ต้องกักกลับบ้านเลย
อือฮึ เออ
นะครั้งนั้นแล้วนะ
เออ
มา
แล้วหลายครั้งแล้ว
ครับ
ที่ทางผู้ว่าบุรีรัมย์ออกประกาศเอง อย่างใครจะผ่านบุรีรัมย์เนี่ยต้องกักตัวก่อนนะ
ครับ เออ ครับ
ช่วงก่อนสงกรานต์ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อะฮะอา
เนี่ยคือนอกจาก
แล้ว
อะไรฮะ จัดการอำนาจไม่ถูกแล้วก็ยังลักลั่น
ครับ
ผมถามว่ากรณีลำปางถูกเทเป็นเพราะว่าผู้ว่าลำปางเนี่ยโดดเด่นใช่ไหม
ครับ อืม อือฮึ
ผู้ว่า
10 จังหวัด
ครับ
ลำปางไม่ใช่
แรกอ่ะ
แล้วผู้ว่าลำปางไม่ใช่เป็นพวก
เออ
สิงห์ใช่ไหม
อะฮะ <laughs> ไปถึงก็ถึง
จบวิศวะ
ครับ
วิศวะ มาเป็นผู้ว่าใช่ไหม
อะฮะ
ไม่ใช่พวกเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
คือ
อะฮะ
10 จังหวัดแรกที่ลงทะเบียนพร้อมเพรียงแล้วประสบความสำเร็จมากอ่ะโดนเท ต้องเลื่อนหมดอ่ะเพราะว่าวัคซีนไม่มี
ครับ
ครับ
คราวนี้มาถึง ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ไปแล้ว
อืม
นะครับคุยกันรู้เรื่องแล้วในเบื้องต้นอยู่ดีรัฐมนตรีมหาดไทยออกมาบอกเบรกไว้ก่อน
อือฮึ
เอาไหนบอกให้อำนาจเนี่ย
อะฮะ เออ
ถ้าจะบอกมันไม่มีกฎหมายรองรับเลยมันไม่มีกฎหมายรองรับเลยนะ
ครับ อืม อือฮึ
ใช่ไหมฮะ ก็
ครับ
หารือกันสิ
เออ
อ้าวไม่มีกฎหมายรองรับนะ ผมตั้งข้อสังเกตแบบกวนตีนนะอันนี้ยอมรับเลย
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้อานิสงส์จากไอ้สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนี้เนี่ย
อือฮึ
อย่าโกรธผมนะ
ครับ
และอีตอนไปท้องถิ่นไปประกาศเยียวยากันเองคนละ 3,000 ในอบต เทศบาลนะทำไม
อืม
บอกว่า
อืม
มันไม่มีอำนาจมันไม่มีกฎหมายรองรับ
อะฮะ ครับ เออ
อ้าวและที่เขาจะซื้อวัคซีนไปฉีดได้บอกว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับ
อะฮะเออ เออ
อ้าว
มันมีอะไรประหลาด
ถ้าบอกว่าไอ้ตอนไอ้นั้นน่ะเอาแต่คนที่ไม่ได้เยียวยาจากรัฐบาลที่ตกสำรวจจากรัฐบาลอันนี้ก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนจากรัฐบาล
ๆอือฮึ อะฮะเออ
วัคซีนยังไปไม่ถึง
ครับ
คือเราไม่ได้ว่าเอาเหตุนู้นมาอ้างเหตุนี้เพื่อเปรียบเทียบเอาชนะการแต่เรากำลังได้เห็นว่าบางเรื่อง
ใช่ ครับ
อย่างที่ยกมา รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ยัง
อืม
ใช่ไหมฮะพอถึงจังหวะไม่พอใจเรื่องของการเมืองเสียเปรียบก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ได้
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมรัฐบาลที่มาจาก ปลายปากกระบอกปืนก็ล้มรัฐธรรมนูญได้แต่ไอ้เรื่องพรบ ประกาศกฎระเบียบเนี่ย ซึ่งมัน
อืม
น้อยกว่ารัฐธรรมนูญอีกทำไมไม่หาทางในการที่ยกเลิกหรือเขาเรียกอะไรยกเว้นการใช้อ่ะ
อืม
เพราะนี่มันคือชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศ
ใช่ก็ออกแค่คำสั่งก็จบแล้ว ครับ
ใช่ไหมฮะ
อะฮะ
ผมก็เลยบอกเอ้ยพักการเมืองหน่อยได้ไหมมองข้ามมันก่อนได้ไหม
เออ
ตอนนี้แก้ปัญหาก่อนถ้าสมมติว่าประชาชนฉีดวัคซีนได้นะครับ
อา อืม
มีภูมิต้านทานที่เข้มแข็งเศรษฐกิจมันก็เดินไปได้เศรษฐกิจเดินไปได้เนี่ย
อืม ครับ
ใครมาเป็นรัฐบาลต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ต้องบริหารภายใต้ประเทศ ล่มสลายทั้งชีวิตแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจไง
อืม ครับ เนี่ยเราผมอยากจะขมวดในช่วงท้ายพี่ทวีจะเติมอะไรไหมครับผมอยากจะอ้างถึงคำพูดของหมอกำมนาถอีกทีหนึ่งนะที่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่า
ผมจดคำพูดเอาไว้มาจาก Facebook เขาเนี่ยเขาบอกวัคซีนอย่างที่เมื่อสักครู่คุณสุพันธ์พูด ใน ข้อเขียนของหมอกำมนาถบอกว่าวัคซีนคือ life saver ก็คือตัวช่วยชีวิตอ่ะ คงมีแต่ประเทศนี้ประเทศเดียวที่คนจังไรเอาเรื่องการเมืองพวกนี้มาแลกด้วยชีวิตของประชาชน
อืม จบสวยครับจบสวยจบสวย
เนี่ย สั้นๆเลย
ครับ
ครับ
อืม อืม
วันนี้เราก็ว่ากันตามนี้คุณสุปันจะทิ้งท้ายสำหรับพรุ่งนี้สาวเสวนามีประเด็นอะไรไหมครับ
ขายของ
พวกนี้ก็เนี่ยตามรอยเรื่องวัคซีนนะหลังจากที่วันนี้รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงเรื่องแผนการกระจายวัคซีนเนี่ยเราก็จะไปตามต่อว่าในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะผมคิดว่าที่ผมแลกเปลี่ยนพูดคุยมากับพี่น้องที่เป็นข้าราชการเป็นครูหรือเป็น
เออ ครับ อืม อ่า
พวกปลัดอบต.อยู่ตามท้องถิ่นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยน่าจะมีข้อมูลเชิงลึก
ครับ
มากกว่าท่านรองนายกกับทีมงานของรัฐมนตรีที่พูดแบบข่มกันไว้แบบนี้ก่อนเลย
อืม ครับ
<laughs> แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยในเชิงการเมืองเนี่ย
อืม
เอาไง พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
อืม
จะกลับบ้านหรือจะอยู่ต่อ
อืม
อืม
มันมีอยู่สองพรรคอ่ะพรรคนึงเนี่ยเกิดจากคำถามภายในพรรคคือประชาธิปัตย์
<laughs> ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะรองเลขาธิการระดับรองเลขาธิการพรรคออกมาเรียกร้องให้ถอนตัว
เออ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็อีกพรรคหนึ่งก็ภูมิใจไทยเนี่ย ตั้งแต่โควิด
อืม
ตั้งแต่วัคซีนโควิด มาจนถึงงบ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะตั้งแต่วัคซีนโควิดมาจนถึงงบเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะวัคซีนโควิดมาถึงงบ
เออ
ก็เห็น อภิปรายกันหัวฟัดหัวเหวี่ยงระดับรองหัวหน้าพรรคใช่ไหมฮะ
ครับ
ระดับรองหัวหน้าพรรคบอกเขาไม่รักเรากลับบ้านจะกลับไหมอ่ะ
อ่าครับ
พวกนี้ เชิญอาจารย์ยุทธพรอิสระชัย
ครับ
มาวิเคราะห์ให้ฟังแต่ยังไงเนี่ย
อืม
รู้เฉพาะเรา
อืม
3-4 คนนะ
อืม
อ่า
คือถ้าจะกลับบ้านเนี่ยพรรคเนี่ยนะช่วยเคลียร์ส่งงานการก่อสร้างอาคารรัฐสภากับเรื่องแผนวัคซีนให้เรียบร้อยก่อนว่าทำสัญญาซื้อขายไว้เมื่อไหร่ส่งอะไรไงเรียบร้อยก่อน
ครับ อืม อ่า
ไม่ใช่เพราะงุนหงิดแล้วพานพะโลกลับบ้านแบบนี้ไม่เอาไปเลือกตั้งแพ้เขานะ
โอเค <chuckles> แต่ผมเชื่อว่า
อืม อืม
<chuckles> ยังอยากจะเป็นแมวเชื่องเชื่องอยู่ในกรงทองมากกว่า
ไม่รู้อ่ะผมจะกลับ
<chuckles>
อืม
ก็สิทธิ์ของพวกคุณใช่ไหม
<chuckles>
อืม
เสรีภาพ
ครับจะ
อืม
อิสระภาพแ
ยังอยากจะ
อืม
อ่าฮะครับ
ต่เคลียร์ก่อนเรื่องอาคารรัฐสภาเนี่ยเลื่อนมากี่รอบแล้วใช่ไหมขยายเวลามากี่รอบแล้ว
ครับ อืม อ่า
แล้วก็เรื่องของวัคซีนซื้อขายกันยังไงส่งกันยังไง
ครับ อืมใช่
แล้วก็ กระจายกันยังไงไม่งั้นเวลาไปลงสนามจริงเขาไปขยายความเขาตีตายเลยนะ
อ่าฮะครับ
จะแพ้เลือกตั้งเอาอ่ะ
อ่า